ครับ เห็นแวบๆ แต่ว่ายังไม่ได้ดูแล้วก็จริงๆ EP 1มันเป็น EP ที่เนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะครบรสแล้วก็มีส่วนที่น่าสนใจเยอะใน EP 1ครับ ดีใจมากที่ EP 1ได้มาดูด้วยกันในโรง
แต่ว่ายังไงยังไงลองแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าว่าใครแบบว่ารับบทเป็นใครบ้าง
ได้เลยครับ
ผมก็เริ่มจากผมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมฟอร์ดธิติพงศ์นะครับรับบทเป็นเควินครับ เอ้ยอุ้ยไม่ใช่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
คิดถึงเขาคิดถึง
โอเค
เขาคิดถึง
ขออีกรอบครับโอเคสวัสดีครับ ผมฟอร์ดธิติพงศ์นะครับรับบทเป็นเวียครับ
อาจจะลืมบอกไปว่าไลฟ์อยู่
ไม่เป็นไรครับ
สวัสดีครับผมรับบทเป็นเวียครับ สวัสดีครับผมพิวัฒน์ธรครับรับบทเป็นเควินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนายนายณัฐนิชาค่ะ รับบทเป็นลลินค่ะ
สวัสดีค่ะ เฟรนดีนานะคะ รับบทเป็นนานาค่ะ
สวัสดีครับเต๋าเศรษฐพงศ์ครับ รับบทเป็นเคนครับ
สวัสดีครับ JengChotipat ครับ รับบทเป็นลลิตครับผม
ครับผมบิ๊กสรุตครับ รับบทเป็นลิขิตครับ
ครับกันเนอร์ครับ รับบทเป็นนวิทย์ครับ
แล้วก็มีน้องโคล่าครับ
อ่ะหนูพูดหน่อยลูก
โคล่า
น่างงมาก
อันนี้นักแสดงหลักครับตัวหลักของเรา
นิ่งมากอุ้มน้องหมาค่ะปกติจะเห็นอุ้มน้องแมว
ใช่ครับวันนี้ต้องเอาใจดาราหน่อย คาสิโดมาเลยนะฮะวันนี้
คิวทอง
ครับ
พี่เวียกับเควินก่อนเลยว่า character ในเรื่องเราเป็นยังไง
ครับจริงๆสำหรับเวียเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นผู้ชาย green flag ละกันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อใจคนรอบข้างได้ง่าย แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับแต่บางครั้งความไว้ใจของเขาเนี่ยก็ทำให้เขาต้องผิดหวังครับ
ครับผมส่วนของเควินนี่เป็นผู้ชาย black flag เหลือบเขียวนิดนึงครับ <laughs> อาจจะทุกคนอาจจะเห็น black ไปก่อนแล้วก็อาจจะมา green ที่หลังนะครับทุกคนแต่ว่าเขาก็เป็นผู้ชายที่เรียกว่ารักใครรักจริงแล้วเขารักเดียวด้วย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปขนาดไหนก็ตาม แต่เขาเป็นคนที่เหมือนมีประสบการณ์แบบเขาเรียกว่าไงนะ เหมือนใหม่กับความรักไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักมาก่อนเพราะฉะนั้นก็เขาจะได้รับเรื่องแบบเรียนรู้จากเวียครับผมครับแต่ว่าทีนี้ผมว่าอย่างที่น่าสนใจก็คือใน character ในเรื่องทุกคนจะได้เห็นทั้ง before แล้วก็ after ของทั้งเควินแล้วก็เวียครับ
เขาบอกคลั่งรักทั้งคู่
จะได้เห็นทั้ง2 moment เลย ทั้ง moment ที่ทั้งสองคนรักกัน แล้วก็ moment ที่อีกคนนึงคลั่งรัก แต่อีกคนนึงพยายามที่จะผลักไสออกไป
กินดราม่ากินดราม่า
ใช่ครับ
แล้วท่านอื่นล่ะคะ character อย่าง
น้องนายนายยังไงบ้างคะ
ค่ะของลลินนะคะลลินก็จริงๆเป็นคนง่ายๆ นิ่งๆ ไม่อะไรกับใคร ไม่ยุ่งกับใคร อยู่เงียบๆ ไม่พูด
จริงเหรอลูก
จริงๆค่ะคุณพ่อ
ต่อที่พี่บิ๊กเลยค่ะยังไงคะ
เป็นพ่อละลินครับ เป็นพ่อกันเนอร์ด้วยนะครับ character ก็จะเป็นคนที่คิดว่าถ้าพูดก็จะบอกก็จะ spoil หมดเลย
ต้องนิดนึงแล้วค่ะพี่นิดนึงไหม
เป็นบ้านที่ไม่อบอุ่นแล้วกันนะอย่างนี้ถ้าแบบว่าถ้าบอกหมดเดี๋ยวมันจะเป็น spoil ทั้งเรื่องไปครับ เป็นบ้านที่ไม่อบอุ่น เป็นบ้านที่รักลูกชาย ไม่รักลูกสาว เห็นลูกสาวเป็น
เอาละ
เครื่องมือทางธุรกิจ เป็นเครื่องมือทางธุรกิจที่จะต่อยอดความยิ่งใหญ่ของตัวเองประมาณนี้ครับ
ก็อาจจะมีแบบแฮชแท็กถึงคุณพ่อได้เลยเรื่องนี้
ครับ
เตรียมรอ
แต่สุดท้ายพ่อก็แพ้นะครับพ่อไม่ได้ชนะนะครับ
หมดแล้ว
แพ้ใครไม่บอกแพ้ใครไม่บอก
เฮ้ยจบเรื่องแล้ว
ไม่บอกไงไม่บอกไงไม่บอกว่าพ่อแพ้ใครครับ
กันเนอร์ค่ะลูกรักค่ะยังไงสิ
ครับ ก็อยากจะเพิ่มแฮชแท็กให้คุณพ่อดีเด่น
เพราะว่าคนเดียว
ดีเด่นให้กับลูกชายนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูในเรื่องว่าจะเป็นยังไงครับ แต่ว่าคือเราเนี่ยก็จะรักพ่อมากแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมพี่สาวไม่รักพ่อเหมือนที่แบบเรารักพ่อเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาข้ามไปนิดนึงมีลูกอีกคนนึงด้วย เป็นลูกที่อาภัพมากเป็นลูกที่ตามหาพ่อแต่ว่าก็ไม่ได้เจอสุดท้ายก็ไม่ได้เจอ
อันนี้คือเป็นลูกเลย
เป็นลูกจริงๆลูกจริงๆครับเป็นลูกของอีกภรรยาหนึ่ง
นี่ว่าสามคนนี้พี่บิ๊กเล่าบท
อย่าให้พูดเลยอย่าให้ผมพูดเลย
ไม่ได้เจอเพราะว่าจะไปเจอกันในซีรีส์
ครับ
ไม่ทันแล้ว
ต้องรอดูว่าจะเจอ
ทันเลย
พี่เต๋าบอกหมดแล้ว
พี่เต๋าเป็นพ่อใครหรือเปล่า
ไม่ใช่พ่อโคราชหรอกน้องเฟรนกันไหมน้องเฟรนกัน
บอดี้การ์ดดีกว่า
ค่ะเฟรนนะคะ แล้วก็รับบทเป็นนานา ก็จะเรียกว่าเป็นตัวสดใสของเรื่องดีกว่า ก็เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เวียนะคะ แต่ว่านานาเนี่ยเขาก็ต้องรอดูว่าทำไมเขาถึงมาเป็นบอดี้การ์ดมาทำอะไรในกรุงเทพเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสาวเจียงใหม่เจ้าก็จะขายข้าวซอย ใช่ เดี๋ยวมารอดูว่านานาเนี่ยเขาจะมาทำอะไรมาแก้แค้นหรือเปล่า
หรือว่าอะไรสีชมพูหรือเปล่า
อ้าวอีกแล้วทุกคนหลุดไปคนละนิดโถ่เอ้ยตายละจบเรื่องแล้วตอนนี้
จบเรื่องแล้วสบายใจแล้วเราไม่ได้หลุดคนเดียว
อันนี้3 EP 1เหมือน3 Final EP จบได้เลยค่ะ
เฮ้ยผมพูดอะไรดี spoil ไปหมดแล้วผมเป็นลูกของคทาครับ ซึ่งรับบทโดยพี่มอสนะครับผมเป็นพี่ชายของเควินนะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับเล่นเป็นคนดีครับ
อุ้ยรีบย้ำเลยอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ
ตัวเองผมคิดว่าผมไม่เป็นคนดีนะครับในเรื่องใช่ครับแต่ในเรื่องก็รอดูแล้วกันครับเป็นยังไงใช่ครับเพราะเป็นการพลิกบทบาทเลยครับไม่เคยรับบทแบบนี้
ว้าว
ก็ spoil แหละ
เป็นคนดี
ก็ spoil แหละก็ spoil แล้ว
ถามพวกน้องต้องมี
แม่แต่เขาดูตอนแรกวันนี้เขาก็เห็นแล้วฮะ
มีใครอยาก spoil มากกว่านี้ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูนี้ดีกว่า
ผู้จัด ผู้จัดโบกมือแล้วฮะว่าอย่าได้แล้วพอ
เมื่อกี้ผู้จัดก็ คือไม่ยอมบอกอะไรเลย
ใช่
อ๋อไม่ได้นัดกันมา
กะให้นักแสดงบอกหมดเลย
แย่แล้วค่ะ
นี่หลุดคนแรกเหรอ
พี่เจ๋ง
เรียบร้อย
ก็โอ้คราวนี้ยากเลย ตอนแรกก็กะว่าจะรู้แล้วจะแนะนำตัวไง แต่ว่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมแนะนำตัวอย่างนี้กัน ก็ถ้าลองสังเกตดีๆ ตัวผมจะเป็นตัวละครเดียวที่ไม่มีนามสกุลนะครับผมยังไม่ใส่นามสกุลไว้ทุกคนเห็นกันก็อยากให้รอติดตามว่าแบบว่าตกลงแล้วผมเป็นลูกใครกันแน่
อ๋อไม่รู้แล้ว
รู้แล้ว
สงสัยไปก่อน
ฝาก edit ของพี่บิ๊กให้หน่อย
เขาไลฟ์อยู่
อยากจะหันหลัง
ฝากแฟนคลับ edit
ไลฟ์อยู่
คนที่อยู่ในไลฟ์สดแล้วกัน
อยู่ด้วย
ยังไงออกแต่ปกติเราขาพูดขา spoil เหมือนกันนะ วันนี้ทำไมเรายอมเหรอ
ทำการบ้านมันนิดนึงนิดนึงให้นิดนึงแต่ว่าอ่ะหน้าที่ของเราหลักๆในเรื่องเลย มีแค่หน้าที่เดียวเท่านั้นก็คือการมอบความสดใสให้กับเรื่องเรื่องนี้
แต่ว่าเรื่องนี้กลิ่นดราม่าหนักสุดเรามาเป็นความสดใสเหรอ
เป็นความสดใสเดียวของเรื่อง
พักหัวใจนิดนึง
ตัวโดน
อ้าวเขาบอกว่า EP 1วันนี้ก็คือมีแบบซีนที่แบบพิเศษเลย เรารู้ไหมคะ เรารู้ไหม
เรารู้ครับว่าจริงๆซีนที่มันอยู่ท้าย EP 1เป็นซีนที่เราถ่ายใกล้ๆปิดกล้องพอดี
ใช่ครับ
ยังไงคะพิเศษยังไง
เอาเป็นว่า
ได้แค่ไหน
เฟอร์รารี่สีแดงแล้วกันครับ
รถสีแดงๆให้สังเกตรถสีแดงเอาไว้ดีๆครับ
สังเกตดี
อันนี้คือ spoil แล้ว
spoil แล้ว
ยังสู้พี่บิ๊กไม่ได้เลยนะ
ไม่ต้องขยี้
เออ
จริงๆ EP 1มันเป็นช่วงปูเรื่องซะมากกว่าครับ พยายามเกริ่นตัวละคร
แนะนำตัวละคร
แนะนำตัวละครทุกคนครับ
อ่าฮะก็เรียกว่าวันนี้แบบห้ามพลาดเลยสักซีนหนึ่ง
ใช่
มีใครพอจะแบบว่ามีซีนไหนที่อยากให้รอติดตามเป็นพิเศษไหม
นอกจากเฟอร์รารี่สีแดง
เฟอร์รารี่สีแดง
จริงๆผมว่า EP 1มันต้องติดตามทุกซีน เพราะว่าด้วยความเป็น EP ปูเรื่องหมายว่าทุกคนจะรู้จักหลายๆตัวละครใน EP นี้ครับก็เหมือนถ้าพลาด EP นี้ไปเนี่ย EP ต่อไปอาจจะแบบลืมว่าคนนี้เป็นใครเพราะตัวละครมันเยอะมาก
แสดงว่าวันนี้ก็คือทุกคนออกหมดเลย EP 1เห็นทุกคน
จริงๆเกือบ
รอดู
ออกทุกคนไหมครับผู้จัดครับออกทุกคนไหม
ออกครบไหมครับ EP 1
EP 1ออกครบทุกคนไหมครับ
ยังยัง
แล้ว EP 1มันจะเป็นรสชาติไหน มันจะฮิวใจ มันจะแบบหรือมันจะดราม่าต้องเตรียมใจเตรียมน้ำตา
ผมคิดว่าเปิดมาด้วยภาพแบบท้องฟ้าสดใสก่อนเรียกว่าฮุกคนดูเข้ามาก่อน
สดใสทั้งเรื่อง
ใช่
สดใสทั้งเรื่องจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่อง happy นะครับ
หวานต้นครับหวานต้น
หวานต้นขมกลางและปลาย
ก็คือถ้าใครอยากสดใสคือดู EP 1
ใช่ครับ
ดู EP 1 ครับ
EP เดียวเลย EP อื่นก็คือทำใจเลย
ใช่เข้มข้น
ถ้าดู EP อื่นแล้วรู้สึกเศร้ากลับดู EP 1ใหม่
เราค่อยไปดู EP ใหม่ต่อครับ
อันนี้ได้ อันนี้ได้อยู่
ใช่เวียนกลับมาดูครับ
ใช่ครับ
แฮชแท็กวันนี้นี่คือจะแบบเป็นแนวแนวไหนดี
แฮชแท็กวันนี้เหรอ
จะมีใครโดนสาปโดนอะไรไหมตั้งแต่ EP นี้ไหม เอาละ
อาจจะไม่ใช่เราสองคนแล้วกันนะ EP แรกเรายัง
อาจจะไม่ใช่เราสองคน
อะไรลูก มองหน้าพ่อแล้วพ่อพูดถึงใครโดนสาปแล้วลูกก็มองหน้าพ่อแปลว่าอะไรลูก
นายว่าไง ก็คือเราออกมาซีนคุณพ่อก็คือโดนเลยเหรอ EP นี้ต้องโดนดุเลยเหรอ
ยังไม่จริง ๆ รักกันดีค่ะในครอบครัวใช่ค่ะเพราะจริง ๆ ที่คุณพ่อพูดเมื่อกี้มันแค่แบบว่า
หลอกล่อ
ใช่แบบจริง ๆ ที่พ่อพี่วีพูดมันไม่มีจริงเลยนะคะที่พูดไปทั้งหมดเป็นแบบว่า
ไม่ทันแล้วลูก
ไม่ทันแล้ว
ได้แล้วลูก
แต่ว่านอกจากวันนี้ได้ดู EP 1พร้อมกันมีความพิเศษแสดงอะไรด้วยไหมเอ่ยหรือยังไงซิ
อีกอย่างคือเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ทุกคนจะได้ฟังเรียกว่า OST ของซีรีส์เรื่องนี้ครับใช่
ใช่ไหมเพลงเงาครับ เป็นเพลงจากพี่วงซิลครับ
ก็เรียกว่าถูกใจเรา
ใช่เลย
ใช่
แต่เป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันอะคูสติก
อะคูสติกครับซึ่งนอกจากเวอร์ชันต้นฉบับในเวอร์ชันนี้พวกเราจะร้องกันเองสองคน
ว้า
วสักท่อนไหมสักท่อนไหมสักท่อนไหมตรงนี้
นั่นสิครับ
คงเหลือเพียงแค่เงา ของเราที่ยังอยู่ตรงนั้น
อันนี้แหละครับตรงนั้นหรือตรงนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าวันนี้เราได้ยินเสียงสองคน แต่ว่าร้องเพลง OST ของทางพี่ซิลแต่แล้วเราเองล่ะคะจะได้ฟังไหม
อ่า
ไหมเอ่ยไหมเอ่ย
ต้องรอติดตามครับ
เพลงคู่หรือเปล่านะ
ครับครับใช่ครับ บอกได้เลยมั้งเพลงคู่ครับเพลงคู่ครับใช่ บอกไปแล้วถามใครเมื่อกี้ตอบเองเลย ครับมี OST อีกหนึ่งเพลงครับแต่เดี๋ยวรอวันประกาศครับใช่
ใช่ครับ
แต่พูดถึงในนี้ก็คือแบบว่าร้องเพลงกันแบบเพราะๆกันหมดเลย มีเพลงคู่มีเพลงท่านอื่นๆด้วยไหมคะ
ไม่มีครับ
ทำไมล่ะช็อตเลย
แต่มีเพลงที่เราทำมาเนี่ย ศิลปินระดับประเทศเลยครับ เกือบหลุดแล้ว
ศิลปินศิลปิน
ได้ยินเสียงพี่บิ๊กเมื่อกี้นะคะเรื่องร้องเพลงเรื่อง
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
หนักแล้วครับ
เฮ้ยระวังลูก
นั่งหนักนะโอเคลูกดีนะดีนะ
แต่เขาจะไม่ขยับเลยนะครับ
อันนี้น้องก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นตัวเดินเรื่องอีกด้วยด้วยคะ
ใช่ครับอยู่บ้านพี่บิ๊กเหมือนกันครับ
โอ้โหน้องพยักหน้าด้วยน้องพยักหน้าบอกว่าใช่
ไม่ใช่
เออตกลงใช่หรือไม่ใช่ลูก
ไม่สนใจแล้ว
อ่ะก่อนที่จะไปได้ไปดู EP 1กันค่ะเป็นธรรมเนียมเลย อยากจะขอสักแบบคนละ3คำสำหรับ EP 1ที่จะได้ดูอีกไม่นานนี้แล้ว3คำพอนะคะ เดี๋ยว spoil เยอะ
ได้ครับ
กันเริ่มก่อนเลยละกัน
มา
รอติดตาม
นี่ไง
ลบเก่ง
เอาไปแล้วด้วย
อ่ะเอาเป็นว่าใครคิดได้ก่อน
เอาไม่เป็นไรเรียง
เรียงเลยก็ได้เอาครับ พี่ครับเชื่อผมคนที่สองมันยังง่ายอยู่
ต้องตามดูครับ
โอ้ย
หวานมากครับ
ว้ายไหนขอท่าหวานมากครับหน่อย
หวาน
ยังเป็น mood นี้อยู่ใน EP 1
วันนี้อยู่
อ่า
แซบทิ้งท้ายครับ
หวาน
Yesterday ค่ะ
เรือเริ่มแล่นค่ะ
ว้าว
อันนี้ก็น่าสนใจ
เฟอร์รารี่ครับ
อันนี้ต้องพูดด้วยไหม
ต้องพูดค่ะต้องพูด
ไม่เราพูดเรา
เออแล้วเดี๋ยวปิดท้ายด้วยน้อง
WeTV ครับ
สุดยอดอันนี้ วีรักองค์กร
หนู
ถือว่าพูดแทนทุกคนแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะฝากให้แฟนๆติดตามค่ะทั้ง EP 1แล้วก็แบบตลอดต่อไปเลย
ได้เลยครับ ก็ขอฝาก Yesterday the Series ด้วยนะครับ ทุกคนกำลังจะ on แล้วนะครับ EP 1 เริ่มวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับผมสามารถติดตามได้นะครับทุกคนทาง WeTV เท่านั้นนะครับทุกคน
ใช่ครับผม เรามารอติดตามเรื่องราวความรักของทั้งเวียเควินและเรื่องราวอีกมากมายของตัวละครทุกๆตัวในเรื่องด้วยนะครับ รับรองว่าเข้มข้นดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนครับ
ครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ